ปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโรคตาบอดสี หนึ่ง ปัจจัยทางพันธุกรรม เกิดจากความผิดปกติของยีนในโครโมโซม X ที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูก สอง ปัจจัยจากโรคต่างๆ โรคทางกายที่มีผลกระทบต่อการมองเห็นสีของดวงตา เช่น โรคต้อหิน โรคต้อกระจก โรคจอประสาทตาเสื่อม โรคเบาหวาน โรคพาร์กินสันเป็นต้น สาม ปัจจัยด้านพฤติกรรมและอื่นๆ การเกิดอุบัติเหตุบริเวณดวงตา หรือดวงตาได้รับการบาดเจ็บเสียหาย ผลข้างเคียงจากการใช้ยา ยาต้านอาการทางจิต ยาปฏิชีวนะ สารเคมีบางชนิด เช่น สารสไตรีน ในพลาสติก หรือโฟมต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดตาบอดสีได้นะคะ มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดสาระดีๆมีประโยชน์ก็กดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แว่นอินเตอร์สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบนด้วยนะคะ